กราบสวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่วันนึงกินอะไรบ้าง episode 11 ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงสองนาที ผมก็จะมาเริ่มมื้อแรก ก็จะกินเป็น ผัดพริกแกงไก่ ราดข้าว ไข่เจียว เพื่อนๆบอกว่าพอผมกลับไทยแล้วอยากเจออะไรที่หากินง่ายๆ มันไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วครับ คืออาหารตามสั่ง basic เลย แล้วก็จะต่อด้วย คอนเฟลก ห้าสิบหก กรัม แล้วก็จะใส่นม สองร้อยมิลลิลิตร เป็นนมเมจิครับ นมพอกมันเนย นี่นะ ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้านนี้ยังไม่มี Wi-Fi ครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะ นั่งดูซีรีส์ที่มันเป็นแผ่น ดี วี ดี อะ นั่งดูตรงนี้ พอไม่ได้อยู่ไทยนานมันจะมีหลายอย่างที่ลืมไป ส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะ อย่างเช่นซีเรียลมันต้องปิดสนิทครับ ไม่งั้นมดขึ้น ที่อเมริกาผมทิ้งไว้แบบ แบบปิดไม่ค่อยสนิทอ่ะ มดก็ไม่ขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าวางของทิ้งไว้ แป๊บเดียวมดก็ขึ้นเลย ที่อเมริกาถ้าผมทิ้งไว้เป็นปียังไงมดก็ไม่ขึ้น สิบโมงครึ่งใกล้ถึงเวลากินมื้อต่อไป แต่ก่อนอื่นต้องไปไปรษณีย์ไปเอาพัสดุไปรับพัสดุที่เรา ส่งมาจาก อเมริกาครับ เราส่งกล่องหนึ่งมาจากอเมริกาจะได้ไม่ต้องขนของเยอะ เดี๋ยวก็จะไปรับ อันนั้น แล้วก็อาจจะแวะกินข้าว ได้พัสดุมาแล้วครับ เมื่อกี้เฟลไปชั้นสองไปรอชั้นสอง จริงๆชั้นสองคือให้ส่งของชั้นหนึ่งคือรับของ คือไม่ค่อยได้มาไปรษณีย์ไม่ค่อยรู้เรื่อง ในนี้ก็เป็นแจ็คเก็ต เสื้อกันหนาวชุดสกีของที่จะไม่ได้ใช้ที่ประเทศไทยครับ แต่เราก็เก็บไว้เพราะว่า เราอาจจะไปเที่ยวเมืองหนาว ก็ เก็บไว้ เย็นตาโฟทรงเครื่อง ชามแรกก็กินเป็นบะหมี่ขาหมู แต่ว่าเดี๋ยวมีต่ออีก อย่างที่สองต่อจากก๋วยเตี๋ยวก็เป็น ข้าวเปล่ากับปลาลวกจิ้ม แล้วก็มีซอสด้วย แล้วผมก็กิน ชามะนาวด้วยครับ แก้วหนึ่ง แวะมาที่โลตัส แม่ผมก็มาซื้อ My Mop Scotch Brite เดี๋ยวผมก็จะซื้อ เว เมจิเนี่ยครับ High Protein นี่นะ มีโปรตีนทั้งหมด สามสิบ กรัม เดี๋ยวกินอันนี้ระหว่างรอ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านใหม่ อยู่ในเขตหนองจอก ทางไปฉะเชิงเทรา บ้านเก่าผมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ผมก็ประจำอยู่ที่ Fitness First ก็อยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ ก็คุ้นเคยกับตรงนั้น food court เซ็นทรัลผมก็เดินทุกวัน กินทุกร้านอาหารในเซ็นทรัลแจ้งแล้ว แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่ ผมก็ต้องทำความรู้จักกับ location นี้ครับ คือผมไม่เคยมาเหยียบที่นี่เลย อันนี้ก็เป็นบ้านใหม่ ผมก็ต้องหา fitness ใหม่ แล้วก็ ทำตัวให้คุ้นเคยครับ หาว่าร้านอาหารต่างๆอยู่ตรงไหน ตลาดนัดอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ สองสามวันข้างหน้าก็น่าจะเป็นการทำความรู้จักกับสถานที่ตรงนี้ ส่วนตอนนี้ผมก็กำลังจะขับไปที่ Clubhouse เพื่อที่จะใช้ Wi-Fi ของเขาครับ คืออย่างที่ผมบอกบ้านนี้ยังไม่มี Wi-Fi แต่ว่าผมต้องการอัปโหลดวิดีโอ ฉะนั้นผมก็ต้องหา Wi-Fi สักที่หนึ่ง Clubhouse นี้น่าจะมีนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าที่ Clubhouse จะเป็นยังไง สองชั่วโมงผ่านไป อัปโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็น่าจะไปหา fitness เล่น จะขับไปที่พรอมนาดครับ ก็อยู่ห่างจากนี่ประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าเริ่มรู้สึกง่วงแล้วอะตอนนี้ห้าโมงเย็น ผมตื่นตั้งแต่ตีสี่ ยัง jet lag อยู่นิดนึง แต่ว่าต้องไปครับ เดี๋ยวขับรถกลับไปเปลี่ยนชุดที่บ้าน แล้วก็ออกไปพรอมนาด มาถึงพรอมนาดละ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่จะกลายเป็นเซ็นทรัลแจ้งใหม่ของผมหรือเปล่า เมื่อกี้ลืมไปว่ามีที่จอดรถสำหรับ Fitness First ผมขับเลยมาเลย มาถึงละ เดี๋ยว ยังง่วงอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวพยายามเล่นให้ดีที่สุด fitness เสร็จแล้วครับ จริงๆผมเล่นมากกว่านั้นนะ แต่ถ่ายมาได้แค่สี่ท่า ถ้าเพื่อนๆรู้จัก fitness แถวหนองจอกที่แบบอุปกรณ์ครบ แล้วก็เหมาะสำหรับการเพาะกาย แล้วก็อนุญาตให้ผมเอากล้องเข้าไปถ่ายเนี่ย ก็รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์มาด้านล่างนะ ผมจะได้ไปที่นั่น ถ้าเพื่อนๆรู้จักผมก็จะขอบคุณเพื่อนๆมากเลย เดี๋ยวผมก็ต้องกลับบ้านไป แล้วก็กินมื้อที่สี่ แล้วก็มื้อที่ห้าด้วย กินเป็นมื้อเดียวไปเลย จริงๆต้องทานอีกสักสองมื้อแต่ว่าเดี๋ยวมัดรวมกันเป็นมื้อนึงไปเลย โอ้โห ไอเต็ม กล้อง มาที่ลานจอดรถไอเต็มกล้องเลย Shake โยเกิร์ตที่ใช้ก็จะเป็นอันนี้ครับ Duchy Greek Style Yogurt มันเขียนว่าโปรตีนสองเท่าด้วย คาร์โบไฮเดรตสิบสอง ไขมัน สองจุดห้า แล้วก็โปรตีน เก้า อันนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายครับ ผมก็กิน shake ในนี้ก็มีสตรอเบอรี่ เจ็ดสิบ กรัม สับปะรด เจ็ดสิบ กรัม โยเกิร์ตที่ผมให้ดูเมื่อกี้ กล้วยหนึ่งอัน แค่นั้นครับ กล้วยผมจะ track ว่ามันร้อยกรัมนะ ถึงแม้มันจะมีแบบบวกลบนิดนึง บางลูกอาจจะใหญ่กว่า บางลูกอาจจะเล็ก แต่ว่าเฉลี่ยแล้วกล้วยหอมมันจะหนักหนึ่งร้อยกรัม มีเพื่อนๆหลายคนมาถามผมนะว่าอาหารแบบไหนที่แคลอรี่สูง คือ shake เนี่ยมันอาจจะแคลอรี่ไม่ได้สูงมาก แต่มันก็ทำให้สูงได้นะ แต่หลักๆแล้วมันเป็นอะไรที่กินง่ายครับ ถ้าสมมติเราเป็นคนกินแคลอรี่ไม่ถึงก็ดื่ม ดื่มเอาครับ มันช่วยได้จริงๆ ส่วนจานหลักผมก็กินเป็นแฮมเบอร์เกอร์จิ๋ว แล้วก็มี มินิครัวซองอันนึง อันนี้เป็นแค่ขนมปังเล็กๆครับ เอามาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แล้วผมก็ใช้ซอสทาบาสโก บ้านนี้ไม่มีมัสตาร์ด ไม่มีมะเขือเทศนะครับ ผมก็ใช้เป็นทาบาสโก เวลาทำเนื้อเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันนะ เมื่อกี้ผมก็ทำแบบไม่ใช้น้ำมัน เนื้อไก่เนื้อหมูก็ทำแบบไม่ใช้น้ำมันได้ครับ คือเราต้องหากระทะดีๆ มันเป็น กระทะที่แบบจะไม่มีอะไรติดเลยทุกอย่างก็ขูดออกง่าย แล้วเวลาใช้ตะหลิวผัด มันจะไม่เป็นรอยไม่เป็นไรเลยครับ เป็นกระทะดีมาก อันนั้นก็คือสองอย่างที่ผมจะกินตอนนี้ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนรวมสารอาหารครับ เดี๋ยวผมจะไล่สารอาหารไป พร้อมกับอธิบายอย่างละเอียดว่าเวลาไปกินข้าวข้างนอกผมกะยังไง แต่ถ้าผมอธิบายไปแล้วเพื่อนๆยังมีคำถามว่าแอป MyFitnessPal มีวิธีการใช้งานยังไง เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ แล้วถ้ามีคนคอมเมนต์มาเยอะ ผมก็จะทำวิดีโอแยกออกมาอีกอันนึง ประมาณว่าเป็นคู่มือการใช้แอป MyFitnessPal ทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับแอปนี้นะ โอเค มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมกินไปแค่ สามพัน แคลอรี่ สามพันยี่สิบหก มื้อแรกก็เป็นผัดพริกแกงไก่ราดข้าว ไข่เจียว อันนี้ก็คือข้าว ผมก็ใช้ข้าวอันนี้นะ มันจะเท่ากับ สี่สิบสี่ คาร์บ หรือไม่ก็ หนึ่งถ้วย หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม อันนี้เป็นนม เดี๋ยวแยกก่อนดีกว่า ข้าว ไก่ผมกะเป็น หนึ่งร้อย กรัม แล้วเวลาผัดเนี่ยเขาใช้น้ำมัน ผมเลยใส่น้ำมันไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อมาก็เป็นซีเรียลครับ อันนี้กะเป๊ะเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างสามารถสแกนได้ นมก็สแกนได้ คอนเฟลกก็สแกนได้ แล้วก็กล้วย หนึ่งร้อย กรัม ต่อไปเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไปกินข้างนอก จานแรกผมก็กินเป็นบะหมี่ขาหมู อันนี้ก็เป็นบะหมี่หนึ่งก้อน นะ บะหมี่สุกหนึ่งก้อน ไข่หนึ่งอัน แล้วก็น้ำมันครับ เพราะว่าเวลาเขาทำก๋วยเตี๋ยวเขาจะใส่ กระเทียมเจียว ซึ่งมันมีน้ำมันอยู่ โปรตีนหก อันนี้ก็คือลูกชิ้น แล้วก็หมูสับที่ ผมที่แม่ผมให้มานะ เพราะว่าแม่ผมไม่กินหมูเขาเลยเอาหมูมาให้ผมแทน แล้วหลังจากนั้นก็เป็นลวกจิ้ม ข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ อันนี้เป็นปลากระพงครับ คือจริงๆมันผมผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นปลาเก๋า แต่ตอนกินผมคิดว่ามันเป็นปลากระพงผมเลยใส่ไป อันนั้นก็เป็นลวกจิ้ม แล้วก็ อันนี้เป็นเวย์ที่ซื้อจากโลตัส อันนี้ก็สามารถสแกนได้เช่นกัน ก็จะเป๊ะหน่อย ต่อมามื้อที่กินเมื่อกี้ครับ เป็นครัวซองจิ๋ว แล้วก็ โรล อันนี้ผมก็ใช้แทนขนมปังทั้งหมดเลยนะ ผมก็กะว่ามัน ห้าสิบสาม กรัม แล้วเนื้ออันนี้รู้เป๊ะๆเลยครับ เพราะว่ามันเขียนอยู่ เนื้อที่ใช้เป็นเนื้อจากท็อปนะ เป็นเนื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ค่อนข้างเป๊ะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วก็ shake ผมลืมบอกไปว่า shake ผมใส่ข้าวโอ๊ตด้วย ผมก็เพิ่มเข้าไปตรงนี้ ข้าวโอ๊ต สามสิบห้า กรัม ก็เป็น สับปะรด แล้วก็สตรอเบอรี่ คืออันนี้ผมคิดรวมครับ ผมคิดรวมสตรอเบอรี่กับสับปะรด มันจะเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ กล้วย แล้วก็โยเกิร์ต วันหนึ่งกินอะไรบ้าง 11 ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ไม่ค่อยดีครับ ผมกินไปแค่ สามพัน แคลอรี่ ผมก็เป็นคนปกติ มีวันที่เหนื่อย มีวันที่ท้อ คือวันนี้จริงๆมันง่วงไง เพราะว่าผมกะเวลาผิด ตอนไปคลับเฮาส์ไม่คิดว่า อัปโหลดวิดีโอมันจะใช้เวลา สองชั่วโมงกว่า เลยทำให้ ง่วงไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สามพัน แคลอรี่ก็ยังโอเคนะ ดีกว่า ดีกว่าไม่กินเลย ผมก็จะจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูวันนึงกินอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนต่อไป เดี๋ยวผมนอนละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บาย